ณจุดนี้นะคะ แอดอิจฉาชาวเกาหลีมาก one day ของน้องนี่มันสุดตึงจริงๆนะคะ ไปส่องราคาเสื้อผ้าที่น้องลิสพังตู้ตัวเองแล้วมาขายนะคะ เพื่อเอาเงินทั้งหมดไปบริจาคดูอย่างชุดนี้ ขายาวมาก เป็นคุณแม่ขายาวนะ ไม่ใช่คุณพ่อขายาว คือหุ่นชีคือเลิศมากนะคะ แล้วมุมที่แอดอยากจะเอาตังไปถล่มมากๆเลยก็คือ มุมรองเท้าค่ะ น้องรองเท้าส้นสูงเยอะมากนะ เห็นน้องออกงานแล้วแบบว่าคลั่งรัก sneaker นะคะ แต่พอไปดูส้นสูงก็คือเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วที่น่าช็อกแล้วก็อิจฉาชาวเกามากที่อยู่แถวนั้นนะคะ เห็นว่าไปเข้าแถวต่อเข้างานกันนะ ก็คือการที่เราจะได้แบรนด์เนมแท้ๆจากลิซ่าเลยนะ ไม่มีมาย้อมแมวย้อมลีโอ ย้อมลูก้าใดๆแน่นอน เพราะว่าน้องเราของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มหาเศรษฐีราณีขนาดนี้ และคิดดูว่าเอาแบรนด์เนมมาขายในราคาที่แบบ ที่เขาชอบพูดกันอะจับต้องได้ <laughs> นะคะ เอาเซลีนมาขายใบละหมื่นหมื่นเนี้ยหมื่นถ้วนอะนึกออกไหมแล้วแบบ ยังเป็นรุ่นที่แบบอยู่ใน store อยู่เลย คือแบบชีเลิศมากนะคะ มีทั้งบาลองมีทั้งปราด้าแล้วแบบเห็นเซลีนเยอะมากเพราะแต่ก่อนน้องก็ถือเซลีนเยอะอะเนาะแล้วก็ไหนจะหมวกไหนจะกระเป๋านะคะ ก็คือแบบราคาโหดร้ายมาก หลักพันทั้งนั้นเลยนะ หมวกหลักพันรองเท้าหลักพัน แบรนด์เนมหมื่นหนึ่งอย่างนี้ อือหือ สุดแล้วส่วนใหญ่คือแบรนด์ทั้งร้านนะคะ และเป็น favorite แบรนด์ที่น้องแบบชื่นชอบใส่ประจำอยู่แล้ว แล้วบางคนเขาเอาไปเก็บเป็น เอฟ ซี ใช่ไหม ก็จะไปหาชุดที่น้องเคยถ่ายลง เป็น outfit ที่แบบว่าที่เห็นในสนามบินอย่างนี้ เห็นมีใครแบบเก็บภาพออกมาผ่านสื่อแบบนี้ คือแบบมันดีต่อใจมากนะ แล้วบอกแอดทีว่าสามารถแบบรู้เอวเอวสัดส่วนน้องได้หมดเลยจากชุดของน้องนะคะ แล้วน้องใส่รองเท้าไซส์อะไร <laughs> ใครส่องบอกกันทีนะคะ เพราะว่าบางชุดเนี่ยก็จะมีแขวนแท็กป้ายราคานะจะเห็นราคาแต่ไซส์เนี่ยอาจจะต้องไปดูกันเอา แต่บอกเลยว่าน้องอ่ะจิตใจคือดีงามมาก และอันนี้คือเหมือนให้แฟนคลับจริงๆได้ซื้ออ่ะ ตั้งราคาเป็นมิตรเป็นกันเองแบบนี้นะคะ เหมือนให้ฟรีจริงๆ แล้วตอนแรกแบบอาจจะนึกว่าอุ้ยเพื่อการกุศลนะ ไอ้พวกเมาส์มอยก็แบบเอามาราวเดียวหรือเปล่า เอามาหน่อยเดียวหรือเปล่า สรุปจ้าชีขนมาทั้งบ้านเลยจ้า ซึ่งห้องเสื้อผ้าน้องมันคงใหญ่มากอะนึกออกใช่ไหม และนี่ก็คือน้องก็เอาบางส่วนที่แบบอาจจะแบบหลังๆไม่ได้ใส่บ่อย เทกระจาดไปเลย เทกระจาดแบรนด์เนมไปเลย คือแบบ อิจฉามากกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้แล้ววันนี้วันเดียว แล้วเท่าที่ดูบรรยากาศอะคือคนมาเยอะจริง แต่เหมือนไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยทยอยเข้าไปเดินหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ต้องดูแย่งชิงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็เดินหยิบเป็นชิ้นเป็นอันได้เลย คือบรรยากาศมันดีมาก ซึ่งมีความน่าสงสัยหลายอย่างในชุดของน้องนะคะ <laughs> ฟังแล้วตื่นเต้นใช่ไหม บางชุดทำไมเหมือนเห็นยายเกียวใส่อย่างชุดบัลเล่สาวชุดนี้นั่นเองสีขาว หรือว่าอาจจะไปเมามอยกันแล้วบอกว่า เธอมีอะไรอยากร่วมทำบุญไหมฝากฉันมาสิอย่างนี้หรือเปล่านะคะเจนนี่อาจจะฝากมา หรือแท้จริงชุดนี้ของน้อง ไม่น่าใช่แนวน้อง <laughs> ชุดเจนนี่ไหมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางชุดค่ะถูกจับได้เลยว่า เป็นชุดแมวนอน <laughs> หรือชุดอุ้มแมว เพราะว่า hoodie แต่ละตัวนั้น เรียกว่ามากันสดสดสดยิ่งกว่าปลาในตลาด ลืมเอาไอ้ที่ปัดขนแมวออกเลยนะคะ ขนเจ้าแมวครอบครัว L Family ทั้งหลาย ติดเสื้อน้องมาจนถูกแซวถ่ายรูปแซวกันกระหน่ำ อย่าบ่นนะคะ นี่ล่ะ เพราะมีขนแงว ไม่ใช่ราคาลงนะ ราคาขึ้น <laughs> แมวลิซ่าราคาขึ้นแน่นอนนะ มีขนแมวลิซ่านะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เลย นะคะ ซึ่งน้องขายแต่ตัวแบบพอเป็นเงินวอนตีเป็นเงินไทยคือมันถูกมาก ต้องให้แอดบ่นกี่ครั้งนะ แล้วแอดในฐานะนักช็อปอะน้ำตาจะไหลอยากไปอยู่ตรงนั้นจะกวาดให้หมดเลยนะคะ แล้วก็หมวกเซรีนมีทุกสี อันนี้พีคมาก ส่วนชุดคุณพ่อขายาวที่บอกไปก็คือชุดที่เคยใส่แข่ง เอฟ วัน เคยใส่ออกรายการมาแล้วใส่แข่ง เอฟ วัน นี่เอง ก็ว่าทำไมคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ ถ้าเป็นลิลลี่ตัวจริงได้เก็บไว้เอาไปเข้าตู้เข้าขึ้นหิ้งขึ้นไม้แอดบอกเลย มันจะเป็นความภูมิใจของเราที่สุด มันไม่ได้แค่ใส่เสื้อค่ายของน้องผลิตภัณฑ์ product น้อง แต่คือการใส่เสื้อน้องเลย ซึ่งทุกป้ายก็ติดค่ายราวของน้องด้วย เอ็นดูน่ารักมากนะคะ โชคดีของเกาหลี โชคดีของคนไทยที่บินไปเกาหลี โชคดีของคนไปต่อคิว จริง ๆ นั่นแหละ มีใครรับหิ้วไหม เจอกันคลิปหน้านะคะ อิจฉาไม่ไหว สวัสดีค่ะ